หมูเชื่อ Channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม
คดไม้มะค่าโมง ธาตุกายสิทธิ์ก็คือสสารบวกกับพลังงานที่มีความเป็นมาเป็นไปและจุดกำเนิดที่ลี้ลับซับซ้อนมหัศจรรย์ แฝงไว้ด้วยจิตวิญญาณ อำนาจที่มีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์อยู่เหนือเหตุผลที่ยากจะตอบได้ในเชิงวิทยาศาสตร์ ในบ้านเมืองของเรานั้นมีของกายสิทธิ์เกิดขึ้นมากมาย ทั้งที่เปิดให้มนุษย์ได้พึ่งพาอิทธิบารมีบ้างแล้ว และที่ยังห่วงห้ามไม่ให้ใครได้พบเห็นก็มีอีกจำนวนมาก ซึ่งนั่นก็ต้องขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนไป ธาตุกายสิทธิ์นั้นเป็นกายสิทธิ์อยู่ในตัวเอง และมีจิตวิญญาณถือครองรักษาอยู่ มีทั้งเกิดจากแร่ธาตุหินรัตนชาติต่างๆ และชนิดที่เกิดจากความมหัศจรรย์ลึกลับ สำหรับคดไม้มะค่าโมงนั้นเป็นคดที่เกิดขึ้นจากพืช จะมีรูปร่างที่บ่งบอกว่าเป็นพืชเลียนแบบตามธรรมชาติ ทั้งสีสันผิวพรรณวรรณะ มีน้ำหนัก เนื้อแห้ง แข็ง ผิวเป็นมัน จะมีรูปร่างออกทรงรี มีพุทธคุณเน้นไปทางด้านเมตตามหานิยม โชคลาภ ค้าขาย อุดมสมบูรณ์ ร่ำรวย ดูดเงินดูดทอง แคล้วคลาดคงกระพัน เป็นกายสิทธิ์ในตัว หากมีไว้ในครอบครองจะทำให้เกิดโชคลาภไม่ขาดสาย และถ้าเลี้ยงเขาดีๆ จะให้คุณกลับมาอย่างคุ้มค่าเลยทีเดียว หากพกพาติดตัวไว้จะช่วยป้องกันลมเพลมพัดได้อีกด้วยครับผม
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวสาระบันเทิงที่ทางช่องตั้งใจนำมาเสนอในคลิปนี้ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของทางช่องหมงเจ้า Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามากันเยอะๆนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม และสวัสดีครับผม